บลูแบนคือครีมอเนกประสงค์ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นทางเลือกใหม่ในการทำอาหารคาวหวานนะครับ สามารถใช้แทนผลิตภัณฑ์วิปครีมนมได้อย่างดีทีเดียวครับ และวันนี้นะครับเราจะใช้บลูแบนในการทำขนมหวานแสนอร่อย และนี่ก็คือมัทฉะทีรามิสุชูครีมครับสำหรับตัวแป้งชูนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการนำน้ำสะอาด เนย เกลือ และก็น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็นำไปตั้งไฟจนเดือด พอส่วนผสมเดือด เนยละลายดีหมดแล้วนะครับ เราก็ยกออกจากความร้อน ใส่แป้งสาลีที่เราร่อนเตรียมไว้ลงไป คนให้เข้ากันจนไม่เห็นผงแป้งนะครับ หลังจากนั้นนำกลับไปตั้งไฟ ผัดต่อด้วยไฟอ่อนหนึ่งนาที สังเกตที่ก้นหม้อนะครับ ก้นหม้อจะมีลักษณะของตัวแป้งเคลือบเป็นฟิล์มบางๆตีไข่ไก่ให้เข้ากันดี แล้วเราจะค่อยๆแบ่งส่วนผสมของไข่ไก่ลงในแป้งที่สุกแล้วทีละนิด คนให้เข้ากันดีก่อนที่จะใส่ไข่ลงไปเพิ่มครับ พอเราได้แป้งชูที่มีลักษณะเนียนเงาตักขึ้นมานะครับ ส่วนผสมจะค่อยๆย้อยลงก็เป็นอันใช้ได้นะครับ สำหรับแป้งชูนะครับ เราสามารถใส่ถุงบีบแล้วบีบเอาก็ได้ หรือว่าถ้าเผื่อเราอยากให้แป้งชูที่ก้อนเท่าๆกันนะครับ ใช้ที่ตักคุกกี้นะครับ คนใช้อยู่ที่เบอร์ สามสิบ จะได้ออกมาประมาณครึ่งกำปั้นครับสำหรับชูครีมสูตรนี้นะครับ เราอบที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า นาทีครับ พอแป้งชูขึ้นตัวดีนะครับ เราจะลดอุณหภูมิลงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาต่ออีก สิบ นาที เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าตัวแป้งชูจะไม่ยุบลงครับ เดี๋ยวเราจะย้ายตัวแป้งชูมาพักบนตะแกรงนะครับ ในระหว่างนี้เราไปทำตัวไฮไลท์ของเรา นั่นก็คือตัวไส้ครับ เราจะนำส่วนผสมนะครับไปตั้งบนหม้อน้ำร้อนครับ แล้วตีต่อเพื่อให้ไข่แดงเนี่ยครับสุกขึ้นมาระดับหนึ่งและน้ำตาลทรายละลายดีครับ รสชาติความเป็นทีรามิสุนะครับมาจากชีสมัสคาโปนครับ เราใส่ลงไปทีละน้อยครับ แล้วเพื่อให้ตัวไส้ชูครีมของเราเนี่ยครับมีความครีมมี่หอมมันแล้วก็เบาตัวขึ้นนะครับ เราจะใช้ครีมอเนกประสงค์ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บลูแบนครับ ผลิตภัณฑ์บลูแบนนะครับได้รับความเชื่อมั่นจากเชฟและก็ร้านอาหารทั่วโลกมามากกว่าร้อยปีแล้วครับทำจากหางนมแล้วก็น้ำมันพืชอย่างดี อย่างเวลาที่เรานำมาปรุงอาหารนะครับ จะช่วยทำให้อาหารของเราเนี่ยมีความครีมมี่หอมมัน แล้วก็สามารถเคลือบบนผิวของอาหารของเราได้อย่างดีครับ หรืออย่างของหวานนะครับ เราก็สามารถนำมาใช้ทำมูสทำคัสตาร์ดครีม หรือไส้ชูครีมสูตรนี้ก็ด้วยเช่นกันครับ เซตตัวไวมากครับ เวลาที่เรานำมาตีนะครับ สามารถขึ้นตัวได้ถึง สองจุดห้า เท่า และเมื่อเซตตัวแล้วสามารถเซตตัวยาวนานได้มากกว่า สี่ ชั่วโมงเลยครับ นอกจากครัวเย็นหรือเมนูหวานแล้วนะครับ บลูแบนเนี่ยก็ยังตอบโจทย์ครัวร้อนได้อย่างดีด้วยนะครับนำไปเคี่ยวเป็นซอสนะครับก็ทนความร้อนได้ดีครับ หรือเวลาที่เจอกับส่วนผสมที่เป็นกรดเป็นแอลกอฮอล์อย่างเช่นเลมอนหรือว่าไวน์ต่างๆนะครับก็ไม่แตกตัวง่ายด้วยครับ เรียกว่าตอบโจทย์ทุกงานครัวได้สมบูรณ์แบบทีเดียวครับ สุดท้ายนะครับพลโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งที่ผสมด้วยผงมัทฉะนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ครีมอเนกประสงค์ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตราบลูแบนนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ Foodland Tops ร้านเบเกอรี่ชั้นนำทั่วไปได้เลยครับ